สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อุดรธานีกู้ภัยเขาทำภารกิจจนสำเร็จสามารถนำต้นตะเคียนขึ้นจากหนองน้ำได้แล้วครับ
ค่ะ
ดู นี่เป็นภาคต่อจากเมื่อวานนะ
ใช่
น้องใบตองคุณเล่าไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้
ค่ะ ใช่ที่มีคนฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนบอกว่าอยากขึ้นมาอยู่กับลูก
แล้วไม่ได้ฝันคนเดียว
อืม
ชาวบ้านเขาบอกว่า เจ้าแม่ตะเคียนไปเข้าฝันเด็กๆในหมู่บ้านหลายต่อหลายคน
ใช่
แล้วฝันไปในทางเดียวกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนอยากขึ้นจากน้ำนี่แหละฮะชาวบ้านพร้อมด้วยทีมกู้ภัยเขารวมตัวกันที่บริเวณลำห้วยทวนตอนบนนะอยู่ข้างๆวัดป่าโนนผักหวานอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีมากู้มาเก็บกู้ซากต้นตะเคียนเอาขึ้นมาให้ได้
อืม
ค่ะ
อ๋อ
วันก่อนเมื่อวานเจอแล้วเจอบางท่อนเท่านั้นเอง
ค่ะ อา
แต่วันนี้กะเอาขึ้นให้ได้ทั้งท่อนเลยล่ะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขา
ค่ะ
ดำน้ำลงไปแล้วเห็นแล้วมันมีท่อนตะเคียนจริงๆ
อืม
ตอนนี้เนี่ยนะล่าสุดที่เห็นเนี่ยเขาสูบน้ำออกมาหมดแล้ว
อ๋อ
สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างง่ายดายกว่าเดิมครับ
อ๋อ
ล่าสุดตอนนี้ใช้รถแบ็คโฮนะฮะแล้วก็ตะลุยค้นหาต้นตะเคียนกันทั้งวันสุดท้าย
ค่ะ
ทีมกู้ภัยก็ขุดเจอต้นตะเคียนต้นนี้
ได้แล้ว
เฮ้ยเขาบอกว่าใจมากนะเอาขึ้นจากลำน้ำได้แล้วแล้วใช้รถบรรทุกนะฮะเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนได้อันนี้คือต้นตะเคียนเก่านะที่เคยมาวางไว้ตรงนี้
ค่ะก็คือลูกตะเคียนลูก
อ้าว ใช่แล้วล่ะครับสุดท้ายเอาตะเคียนแม่ขึ้นมาได้ฮะเนี่ยช่วงที่เคลื่อนย้ายกันมานี่ทีมกู้ภัยแล้วก็รถแมคโครเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
ทุลักทุเลนะเพราะว่าต้นมันก็ใหญ่อยู่พอสมควร
อืม
ชาวบ้านเขามีความเชื่อเรื่องนี้เรียกได้ว่าตามติดกันตั้ง้แต่หัววันยันตอนกลางคืน
โอ ค่ะ
เนี่ยมาดูต่อตอนที่เคลื่อนย้ายตะเคียนเอาออกจากรถคันนี้
อืม
อืม
เพราะว่าทุกขั้นตอนการเคลื่อนย้ายมีรถใช่ไหม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรถแบ็คโฮ
ค่ะ
ค่ะ
รถกระบะ
ค่ะ
รถคันนั้นรถคันนี้ชาวบ้านตามจดหมดเลยฮะ
อืม
ไปจดทุกขั้นตอนรวมไปถึงทุกทะเบียนของรถที่มาใช้งานในคราวนี้
อา
ค่ะ
โอ้โหถามว่ามีทะเบียนอะไรบ้างอันนี้เป็นข้อมูลนะเป็นเรื่องราวนะเล่าให้ฟัง
อุ๊ยนี่
เป็นข่าวเป็นข่าว
อย่าไป งมงายอะไรขนาดนั้นนะ
ค่ะ
นี่806173อันเนี้ยเป็นรถบรรทุกใหญ่ๆ
คันนี้
ค่ะ
คันนี้เอามาใช้งานในคราวนี้
แล้ว มันมีรุ่นรถด้วยนะคุณชนะ
อ๋อ
ครับ
ถูกมันเป็นรถบรรทุกใช่ไหมคะ
ครับ
ฟอร์ด ฟอร์ดอะไรคะ
อ่ะ
7610
อุ้ย
อืม
มันมีมากมายหลายอย่าง
นิวอะไรนิวฮอลแลนด์
อ๋อ
โอ้โหเรียกว่าแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร
ไปใน3 2 1ไปต่อค่ะ
ไป
โอ้ยไปต่อฮะยังมีอีกเขาบอกว่ามีข้างรถนะข้างรถนี่ก็มีอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อะไรอ่ะโอ๊ยเยอะ
นี่ไง
210
อันนี้คือรถแบ็คโฮ
แน่
อืม
เมื่อกี้คือรถบรรทุก
ใช่
ค่ะ
ยังมีอีกเขาบอกมีรถทะเบียนแบบว่าหมายเลขอีกหมายเลขหนึ่งนะเก็บเอาไว้ในดวงจิตดวงใจนะคุณผู้ชมนะ
โห
ค่ะ
อืม
ไม่รู้มีภาพไหมเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน 9042 อันนี้ก็อีกหนึ่งทะเบียนเหมือนกัน
คือน่าจะเป็นรถกระบะเมื่อกี้ป่ะ
ผมบอกเลยนะเอาไปเยอะแยะมากมายเนี่ยหลายๆทะเบียนน่ะ ไม่ดีหรอก
เพราะว่า
มันงง
สับสน
เยอะไม่รู้จะเอายังไงดีแต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะสุดท้ายเนี่ยเขาเอาต้นตะเคียนมารวบรวมกันเอาไว้ที่วัดแบบนี้เนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวก็จะทำทรงทำศาลให้แล้ว
ค่ะ
อาจจะมีนะเรื่องของการเชิญร่างทรงมาทำพิธีตามความเชื่อมันเป็นความเชื่อของชาวบ้านคุณผู้ชมฮะเล่าให้ฟังแบบนี้บางทีมันก็เป็นวิถีเหมือนกันวิถีชีวิตอะเนาะ
ดูดิ
ค่ะ
นี่ใหญ่มากเลยเนาะแล้วน้ำยังเปียกอยู่เลยคุณเห็นไหม
แล้วดูดิน้ำก็จมอยู่ใต้น้ำค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกัน
หลายปีเลยอ่ะ
เอาถ้าพูดตรงๆนะในช่วงของการที่แบบว่าทำภารกิจ
อุ้ยดูดิดูดิคุณดูดิ
เอาต้องขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ ต้องเป็นการแบบว่าทำให้น้ำหนักนะน้ำหนักมันพอดีไม่งั้นเดี๋ยวมันเอียงไปอีกข้างนึงไง
ใช่ เพราะว่าด้านปลายมัน
ถูกเพราะข้างหนึ่งมันหนัก
เล็กกว่า
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหม
โอ้ยถ้าจะตีความเป็นแบบนั้นแบบนี้จริงๆมีอีกหลายตัวเลข
เออเนาะ
โอ้
เสื้อของคนที่เขามาทำงานหรือนู่นนี่นั่นมีอีกเพียบเลย
ไม่แต่ทั้งหมดดิฉันว่าให้ดูวิธีการที่เขา
คุณก็ไปชี้ทาง
เนาะ
ขนย้ายขึ้นมาดีกว่ามันไม่ได้ง่ายนะคุณคือเขาไปชี้จุดแล้วนักประดาน้ำต้องลงไปหาพอหาเจอแล้วต้องมาวางแผนว่าจะนำขึ้นมายังไงต่อ
นั่นแหละ
ใช่
แล้วดูดิกว่าจะประสานรถมาโหใช้เวลานานมากแต่สุดท้ายก็นั่นแหละค่ะตามที่เขาได้ชี้ไปว่าเจอขึ้นมาจริงๆนะยังไงก็สาธุกันไปสำหรับใครที่มีความเชื่อ
นะ